นี่คือ 7 ที่สุดของทะเลและทะเลสาบบนโลกใบนี้ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ วันนี้เรื่องเล่าต้องรู้จะเล่าแบบเต็มอิ่มเข้าใจง่ายไปทีละอันดับ พร้อมแล้วไปกันครับ 1. ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลจีนใต้ ทะเลที่มีพื้นที่มหาศาลกว่า 3.5 ล้านตารางกิโลเมตร รายล้อมด้วยประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เต็มไปด้วยหมู่เกาะสำคัญ และทรัพยากรมหาศาล ทั้งน้ำมัน แก๊ส และเป็นเส้นทางเรือพาณิชย์ที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของโลก 2. ทะเลส่วนที่ลึกที่สุดในโลก Challenger Deep ใกล้เกาะมาเรียนา ความลึกประมาณ 11,000 เมตร ลึกกว่ายอดเอเวอเรสต์วางซ้อนลงไปอีก จุดนี้มืดสนิทและมีแรงกดดันมากกว่า 1,000 เท่าของผิวน้ำ สัตว์ที่อยู่ได้จะมีรูปร่างแปลกมาก เพราะต้องปรับตัวกับสภาพสุดขั้วแบบนี้ 3. ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลสาบสุพีเรีย พื้นที่กว่า 82,000 ตารางกิโลเมตร น้ำใสจนมองเห็นหินใต้น้ำได้ และอุณหภูมิต่ำมากเพราะอยู่ในเขตหนาว นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำจืดธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สำคัญต่อทั้งสหรัฐและแคนาดา 4. ทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลสาบแคสเปียน มีความยาวกว่า 1,200 กิโลเมตร และกว้างกว่า 300 กิโลเมตร เหมือนทะเลขนาดย่อมๆ ไม่มีทางไหลออก ทำให้น้ำมีความเค็มปานกลาง และพื้นที่รอบๆ ยังอุดมไปด้วยน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ เป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญของหลายประเทศ 5. ทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลก ทะเลเดดซี มีปริมาณความเค็มสูงกว่า 30% ทำให้ไม่มีปลาอยู่ได้ เพราะความเข้มข้นของเกลือสูงเกินไป พื้นที่รอบทะเลเดดซียังเต็มไปด้วยเกลือผลึก และโคลนแร่ธาตุที่นิยมใช้ในสปา และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั่วโลก 6. ทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลก ทะเลสาบไบคาล ประเทศรัสเซีย ความลึกประมาณ 1,642 เมตร และเป็นแหล่งน้ำจืดสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึง 20% ของทั้งหมด น้ำใสมากจนบางวันสามารถมองเห็นพื้นน้ำได้ลึกกว่า 40 เมตร เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นกว่า 1,000 ชนิด 7. ทะเลสาบที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลก ทะเลสาบกลาเซียว ทิเบต ตั้งอยู่บนความสูงราว 5,300 เมตรเหนือระดับทะเล อากาศเบาบาง และมีอุณหภูมิต่ำเกือบทั้งปี วิวโดยรอบเต็มไปด้วยภูเขาหิมะ ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในทะเลสาบที่มีทัศนียภาพสวยที่สุด แต่เดินทางยากที่สุดในโลก และนี่คือ 7 ที่สุดของทะเลและทะเลสาบบนโลกใบนี้ แบบอัปเกรด ถ้าชอบแนวนี้บอกได้เลย เดี๋ยวจัดภาคต่อไปแบบเน้นเนื้อให้ครับ